สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับช่องของลุงอยากเล่าเช่นเคยนะครับ ก็ เปลี่ยนแนวทางนะครับ รุ่นที่แล้วเรานำพระกรุนะครับซึ่งเป็น กรุ ที่อยุธยานะครับมาฝาก ให้พี่น้องได้รับชมกันเป็นพระยุคต้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาชมยุคปลายๆกันบ้างนะครับนะยุคปลายเป็นเนื้อนิยมนะครับองค์นี้เป็น พิมพ์เส้นด้ายเนื้อนิยมนะครับมีคราบ เขาเรียกว่าคราบ ลัก ติดบางๆนะครับนะแต่ก็หลุดร่อนไปเยอะแล้วนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ชมทางด้านแนวยาวกันบ้างนี่นะครับ เส้นด้ายนะครับฐานก็จะเป็น เส้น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 แนวตรงนะครับ ไม่มียกขาสิงเป็นแต่อย่างใด ซุ้มก็เส้นเล็กบางๆนะครับองค์แขนก็เรียวกลมนะครับ นะเส้นซุ้มก็เล็กๆบางๆ รูปทรงพระก็จะออกแนวบางเลยนะครับนะแบงบาง แล้วก็ตื้นนะครับเส้นซุ้มก็เส้นเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาก็เรียกพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะนะ แต่เนื้อองค์นี้จะเป็นเนื้อนิยมนะครับแล้วก็ผิว องค์พระนี่จะบางนะครับบางเฉียบเลยนะครับเนี่ย บางมากนะครับบางนิดเดียว นะครับ นะครับ step ต่อไปนะครับเราก็จะมาชม step ที่ กลางๆนะครับนะเช่นเคยนะครับอันนี้เรา ชม step ไกลๆก็คือ step เต็มองค์ แนวขวางแนวนอน ก็ ถ่ายตาม step เลยนะครับใช้เวลา ทำคลิปไม่นานนะครับให้ชมกันแบบไม่ให้ นานๆก็จะเบื่อนะครับ เราชมกันแบบ พอคร่าวๆนะครับ เห็นรูปลักษณ์ step ไกลๆกลางๆแล้วก็ใกล้ๆกันแค่นั้นนะครับนะนะสำหรับพระเรา เป็นสายอนุรักษ์นะครับนะมีองค์ไหนสวยๆแนว สายสากลแนวนิยมแนว อนุรักษ์แนวเก็บสะสมแล้วก็นำมาให้ชมกันนะครับนะ เอา ชม step กลางๆกันนะครับ อันนี้ก็จะใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง นี่นะครับ ใกล้เข้ามาก็จะเห็น เส้นซุ้มสวยงามเห็นไหมครับ เป็น เนื้อจะเป็นเหลืองๆนะครับเนื้อในจริงก็จะเป็นสีเหลืองๆพื้นผิวนี่ไม่ไม่เรียบเลยนะครับเป็นยุบย่นหดเหี่ยว นะครับองค์พระก็ยุบย่นวงแขนก็ยุบ แขนขาดนะครับข้าง แขนข้างขวาหลวงพ่อเห็นไหมครับยุบลงไปจนขาดเลย นี่นะครับฐาน ฐานก็เป็นเส้นเส้นเส้นตรงๆข้างล่างก็จะมีสองเส้นคูณนะครับ ฐานกลางก็มีหนึ่งหนึ่งฐานหนึ่ง แล้วก็เป็นฐาน ด้านบน ฐานที่สามนะครับ ก็จะเป็นแนวสอบตรงนะครับ ซุ้ม เส้นเล็กบางนะครับพระเกศเล็กเรียว พระพักก็นิดเดียวนะครับนะ ซุ้มก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย เอาชมข้างหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังนะครับ พระเขายุบย่นนะครับแขนซ้ายขึ้นเต็มหมดนะครับแขนซ้ายขึ้นจับ ก็มีคล้ายๆคราบลักที่จะติดอยู่เป็น สี ดำๆตามร่องลึกๆอันนี้จะเป็น มวลสารดินกำแพงนะครับนะตรงนี้ก็จะติดเยอะนิดนึงนะครับ นะอันนี้ เนื้อแท้ๆในพระจะเป็นตรงนี้นะครับตรงกลางนี่ เนื้อออกอมเหลืองนะครับอมเหลือง หนึกนุ่มนะ ชุดนี้ก็จะเป็นพระยุคปลายๆนะครับที่มีผสมน้ำมันตังอิวแล้วก็จะมีความมัน หนึกนุ่มในเนื้อพระตลอดเวลานะครับเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในแต่จะแข็ง แข็งแกร่ง วางพื้นดังกริ้งๆเลยนะครับ มาชมสเต็ป ใกล้ๆกันบ้างนะ ดูเนื้อพระกัน ประมาณนี้นะครับนี่พระพัก พระพักอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงใสๆนี่นะครับ เราจะเห็นว่า องค์พระ นะแม้แต่พระพักเนี่ยนะครับก็จะมีเส้น ความต่างจากพื้นผิวไม่มากเลยนะครับ แทบจะเป็นพื้นเดียวกันเลยเนี่ยเกต คดเบี้ยวขึ้นไปตรงนี้ในเส้นซุ้มนะครับ ดู ดูเส้นซุ้มนะครับก็จะเป็นสีธรรมชาติของพระเลยนะครับในเส้นซุ้มเนี่ย ไล่ซุ้มมาเนี่ยนี่นะครับซุ้มนี่ขาด พื้นผิว ตรงนี้เห็นไหมครับยุบย่น แขนข้างซ้ายหลวงพ่อนะครับ มีความ แหว่งเว้านะครับ ซึ่งไม่เป็นรูปทรงแล้วนะมีการยุบขององค์พระเนี่ยตรงหน้าอกตรง ร่องแขนเนี่ยนะครับ มีแขนซ้ายเนี่ยตรงแขนขวา มีการก่อนขาดนะครับ มีแขนซ้ายขึ้น จับในช่องแขนนี่นะครับ ไล่ลงมา ฐาน ตรงช่วงหัวเข่า ฐานชั้นบนสุด ฐานชั้นกลาง ในฐานชั้นกลางเห็นไหมครับ มีความยุบ มีมวลสาร ผสมผสานอยู่ โดยเฉพาะเห็นหลักๆก็ดินกำแพงเลยนะครับนะฐานชั้นล่างจะมีสองเส้นคู่เห็นไหมครับ นี่ มุมนี้เห็นไหมครับ ซุ้มยุบหายไปนะครับ พระนี่สวยสวยมากนะครับ ถ้าส่องอกจริงเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นเงา เงาส่องลึกลงไป นะครับส่องลึกลงไป เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเรามองลึกลงไป เป็นเงาลงไปเป็นชั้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 นนะครับ มีความหนึกนุ่มตลอด อ่ะชมด้านหลังกัน ด้านหน้าชมไปแล้วนะครับ นี่มวลสาร ชมด้านหลัง นี่มุมบนนะครับ ดูความยุบย่นนะครับนี่นะครับ ดูความยุบย่นนะแล้วก็มี ดินกำแพงนะครับ ผสมอยู่ประปราย แร่ดอกมะขาม แดงๆนี่นะครับ อันนี้ดินกำแพงนะครับเนี่ยเป็นเป็นมวลสารดินกำแพง แล้วดูความยุบย่นของเขานะครับมีความ เป็นธรรมชาตินะครับเหมือน ห้วยหนองคลองบึงนะครับอันนี้เป็น เป็นการดูผิวพระดูเนื้อพระนะครับที่มีความ ยุบย่นและได้กาลเวลานะครับอันนี้ จะเห็นแล้วก็พิจารณากันตามความ ความเหมาะสมนะครับของผิวพระเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับมีความยุบย่น แหว่งเว้าบนพื้นผิวเป็นโลกพระจันทร์เลยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แปดเก้า นาทีโดยประมาณ ไม่เกินนี้นะครับทำคลิปนะครับเอามาหยุดไว้ตรงนี้ ตรง ผิวสีสวยตรงหน้าอกตรง ร่องแขนนะครับซึ่ง ตรงเนี้ยเห็นธรรมชาติ สวยงามมากนะครับเห็นความ ยุบย่นเห็นเห็นความ แหว่งเว้าเห็น ความเก่าของพระเลยนะครับนะ หากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ